INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ ไทยไดโนเสาร์คิงและบริษัทคิดแอนด์คิสจำกัด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมก็เช่นเคยนะครับผมกับรายการ INBOX รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกันไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตามเราก็จะทำการจัดออกมาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยครับผมกับการรีวิวการ์ด Dinosaur King โดยพี่ชินก็รับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยครับสวัสดีครับผมโดยในวันนี้ครับผมเราจะเป็นการแกะกล่องให้ดูกันดีกว่าว่าชุด base set หมายเลขหนึ่งนั้นมีอะไรบ้าง อธิบายก่อน ว่า base set คืออะไรนะครับผมชุด base set นั้นก็จะคล้ายๆกับ ชุด booster deck ของแวนการ์ดหรือก็คือเป็นชุดที่เอามาเสริมนั่นเองครับผมจะไม่ใช่ชุดที่แบบว่าแกะหนึ่งกล่องแล้วพร้อมเล่นเลยนะครับผมจะเป็นเสริมของเก่าหรือของเดิมที่มีอยู่ให้เก่งกาจมากยิ่งขึ้นนั่นเองโดยรวมนั้นเนี่ยแนะนำว่า base set ควรจะเปิด3กล่องนะครับผมควรจะสมมติเราอยากจะเล่นเนี่ยอยากจะเล่นตัวเนี้ยก็เปิดสัก3กล่องจะ work กว่านั่นเองโดยใน base set แต่ละตัวนั้นเนี่ยจะมีการแยกค่าหลักๆเอาไว้นะครับผมอย่างเช่น base set หมายเลขหนึ่งนั้นจะหลักๆข้างในนั้นจะมีไดโนเสาร์ธาตุลมกับธาตุดินทั้งนั้นเลยนอกนั้นก็คือจะไม่ใช่อะไรแล้วจะมีแค่ไดโนเสาร์ธาตุลมกับธาตุดินถ้าเกิดอยากจะเก็บธาตุไฟธาตุน้ำธาตุสายฟ้าธาตุพืชที่เหลือต้องไปเปิด base set 2กับ3เอาเองนะครับผมก็ใน base set 1นั้นจะเน้นธาตุดินกับลมเป็นหลักจะไม่มีไดโนเสาร์ธาตุอื่นเลยมีดินกับลมอย่างเดียวนั่นเองครับผมคราวนี้ก่อนที่จะแกะกันเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่ามีหน้ากล่องยังไงบ้างนั่นเองมาดูรีวิวกล่องนิดนึงนะครับผมก่อนอื่นตัวหน้ากล่องทั้ง2ตัวที่เป็นฟลอยด์นั้นเนี่ยหรือเรียกว่าโฮโลแกรมน่ะก็จะเป็นธาตุลมทั้งคู่เลยแถมเก่งกันทั้งคู่ด้วยนะครับผมตัวหน้ากล่องนี้ก็เลเวล6กันเลยทีเดียว แน่นอนครับผมว่าพรีเซนเตอร์หน้ากล่องก็จะเป็นหนึ่งในทีมพระเอกนั่นเองครับผมก็คนเขาคนนี้เนี่ยรู้สึกจะชื่อเล็กซ์นะครับผมก็จะเป็นคนที่ใช้ไดโนเสาร์ธาตุลมอยู่แล้วคือไอตัวแบบนี้นั่นเองก็หมายความว่าก็จะเป็นเขาเนี่ยก็จะใช้ธาตุลมเป็นหลักนั่นเองครับผมดังนั้นเนี่ยก็จะเลยได้อานิสงส์ขึ้นหน้ากล่องธาตุลมมาทั้งคู่เลย ด้านบนก็จะเขียนไว้ชัดเจนนะครับผมว่าเป็น DK ก็คือ Dinosaur King BT01 นะครับผมแล้วก็ 01-01 นั่นเองก็จะเป็น booster deck หมายเลข1กล่องที่ 1 นั่นเองครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นแวนการ์ด booster 1กล่องจะแยก booster 1ชุดจะแยกเป็น2กล่องแต่ถ้าเกิดเป็น Dinosaur King booster 1ชุดจะแยกเป็น3กล่องเพราะว่าจำนวนการ์ดมันเยอะกว่านั่นเองครับผมของแวนการ์ด booster 1อันอย่างเช่น BT 01อย่างเงี้ยก็จะแยกเป็น2กล่องขีด1ขีด2อะไรก็ว่าไปแต่ถ้าเกิดเป็นของ Dinosaur King ครับผมก็จะแยกยิบย่อยจาก booster 1ชุดกลายเป็น3ชุดแทนนั่นเองครับผมก็อย่าตกใจกันได้ทำไมมันเยอะจังเลยใจเย็นๆนั่นเองครับผมโดยใน base set อันนี้นั้นก็จะเน้นอย่างที่บอกคือเน้นลมกับดิน ด้านข้างดีกว่าด้านข้างก็จะมีรายละเอียดชัดเจนครับผมว่าในกล่องนี้มีไดโนเสาร์28 ใบมี skill นะครับผมการ์ด skill 8 ใบ super skill 12 ใบแล้วก็มี character 2 ใบนั่นเองบรรจุการ์ดทั้งหมด50 แบบนะครับผมด้านหน้าก็จะเห็นชัดเจนว่ามันคือชุดเสริมเพิ่มความแข็งแกร่งให้ชุดการ์ดนั่นเองนะครับผมก็จะมีการ์ด50 ใบมีคู่มือการเล่นมีและสนามแข่งขันนั่นเองก็เขียนชัดเจนว่ามันคือ base set base set ก็คือชุดเสริมนั่นเองครับผม ด้านข้างก็จะเป็นพรีเซนเตอร์หน้ากล่องนะครับผมทั้งคู่เลยด้านหลัง ก็คราวนี้ก็ฉากหลังก็จะไม่เหมือนกับ starter set แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆว่าพิเศษแถมการ์ดเรืองแสง2ใบในกล่องนั่นเองแล้วก็มีสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ที่ข้างล่างนี้เลยครับผมโอเค ด้านล่างก็จะมีโลโก้ต่างๆด้านบนก็จะเขียนไว้ชัดเจนนะครับผมว่าสามารถรับชมการ์ตูนเรื่องนี้ได้ที่ไหนก็สามารถติดตามเข้าไปดูกันได้เลย เอาแล้วครับผมนี่ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดของกล่องซึ่งรีวิวเรียบร้อยแล้วงั้นตอนนี้จบแค่นี้ละกันบ๊ายบายไปแล้วครับผมสวัสดีครับไม่ได้เราจะยังไม่ไปไหนนะครับผมเราจะยังมาแกะให้ดูกันดีกว่าว่าของข้างในมีอะไรบ้างเอาล่ะตอนนี้จะเริ่มจริงจังแล้วนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยคืออธิบายรอบๆกล่องไปแล้วมาเรามาซีเรียสกันดีกว่า base set ชุดนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่าแนะนำให้เปิด3นะครับผมเปิด1อันเนี่ยจะไม่ค่อยแน่นมากนักเพราะว่าเล่น Dinosaur King เนี่ยไม่ควรจะผสมธาตุผสมได้ไม่เกิน2นะครับผมแต่จะให้ดีเล่นล้วนไปเลยจะ work กว่านั่นเองก็จะมีการนะครับผมคือจริงๆในพี่ชินแกะมาดูก่อนรอบนึงแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ทำการจัดเรียงพาเรื่องของธาตุเรื่องของการ์ดต่างๆนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ด้านล่างนี่ก็จะเป็นสนามคู่มือแล้วก็การแข่งขันซึ่งพี่ชินแกะมาแล้วนะครับผมขอแยกไว้ก่อนเลยเอาละก็จะมีการกระแทกอย่างดีไว้นะครับผมพี่ชินก็ขอเอาชุดนี้ออกก่อน คราวนี้เราจะมาเริ่มที่ไดโนเสาร์ธาตุลมกันก่อนดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับผม ทีละใบเลยเนื่องจากมันจะไม่มีการ์ดซ้ำกันเลยนะครับผมมันจะไม่เหมือนกับ Starter Set ที่ว่ามันมีตัวซ้ำมาให้ตัวนี้จะไม่มีซ้ำเลยดังนั้นคือจะมีทุกอย่างอย่างละหนึ่งหมดเลยนั่นเองครับผมมาดูกันขอเริ่มที่เลเวล1นะครับผมกับตัวนี้เลยลิเลียนสเตอร์นัสนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเลเวล1พลังโจมตี 1,200 ออกกระดาษนะครับผมธาตุลมไม่มีเอฟเฟกต์อะไรทั้งสิ้น เลเวล1ใบที่2ครับผมกับไดโนเสาร์ไคลอฟโฟซอรัสนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเลเวล1พลังโจมตี 1,000 ออกคอนั่นเองไอพวกพลังโจมตี 1,200เนี่ยจะเป็นมาตรฐานคือเลเวล1 1,200นี่คือมาตรฐาน ถ้าเกิดพลังโจมตีน้อยลงมาแสดงว่ามันต้องมีเอฟเฟกต์อะไรสักอย่าง หรือพลังโจมตีเยอะขึ้นมาก็จะมีเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างเหมือนกันที่แบบเกิดผลร้ายต่อตัวเราเองอย่างนี้นั่นเอง เลเวล1เลเวล1ไปถัดมาครับผมก็จะเป็น Velociraptor นั่นเองนะครับผมพลังโจมตี 1,100 เลเวล1กรรไกรธาตุลมนั่นเอง ตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็นแล้วไดโนเสาร์ธาตุลมเนี่ยจะเป็นธาตุสไตล์ที่ว่าเป็นแนว raptor ต่างๆนั่นเองครับผม raptor คืออะไรก็ yo yo what's อันนี้ไม่ใช่นะมัน rapper raptor raptor คือพวกไดโนเสาร์ยืน2ขานะครับผม ตัวจะไม่ใหญ่มากจะตัวเล็กๆ ถ้าเกิดเทียบไซส์ก็ประมาณสูงประมาณคนเรานั่นแหละอาจจะสูงกว่าหรือเล็กกว่านิดหน่อย เน้นการล่าเป็นฝูง โจมตีศัตรูอย่างรวดเร็วนะครับผม คอยโจมตีทีละนิดทีละนิดจนคู่ต่อสู้อ่อนแรงนั่นเอง ดังนั้นเนี่ย raptor เนี่ย deck การเล่นมันจะเป็นแบบเอกลักษณ์ของธาตุลม ธาตุลมก็คือจะเป็นการเล่นแบบที่ว่า ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไดโนเสาร์ลงตีโดดขึ้นมือลงตีโดดขึ้นมือเรื่อยๆนั่นเองครับผม นี่จะเป็นเรียกว่าแนวคล้ายๆกับธาตุลมแนวรวดเร็วว่องไวตีซ้ำไปเรื่อยๆนั่นเองครับผม ก็จะเป็นแนวนี้ เลเวล1ให้มาเท่านี้จ้ะ3แบบ3สไตล์นั่นเองแล้วแต่ชอบนั่นเองครับผม มาดูเกรดมาดูเลเวล2กันบ้างขออภัยชอบพูดว่าติดเกรดนะครับผมพอดีเนี่ยพี่ชินเล่นแวนการ์ดบ่อยเลเวล2บ้างดีกว่า ตัวแรกเลยกับมอโนโลฟอร์ซอรัสนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น เลเวล2พลังโจมตี 3,300 ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมเป็นกระดาษด้วย เลเวล2ตัวถัดมาครับผมก็จะเป็นเสฉวนโนซอรัสนะครับผมตัวนี้ก็จริงๆแล้วเขาเป็นเพื่อนกับปูเสฉวนไม่ใช่เขาน่าจะเจอในประเทศจีนนั่นเองครับผมเนี่ยก็ค่อยว่ากันไป ตัวนี้ก็จะพลังโจมตี 1,000 มีเอฟเฟกต์ด้วยเลเวล2ออกคอนั่นเองนะครับผม เลเวล2ตัวถัดมาครับผมกับ เพียนิสกี้ซอรัสนะครับผมตัวนี้เป็นเลเวล2พลังโจมตี 1,200 และก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนั่นเองครับผมเรื่องเอฟเฟกต์เนี่ยเดี๋ยวไว้ว่ากันในเรื่องของ คลิป combo คลิป skill ต่างๆในคลิปถัดไปนะครับผมสังเกตคือเลเวล1ก็ให้มาครบ3สัญลักษณ์นะค้อนกรรไกรกระดาษอันนี้ก็ค้อนกรรไกรกระดาษครบเลยค้อนกรรไกรกระดาษค้อนกรรไกรกระดาษนั่นเองครับผมให้มาครบเลย มาดูเลเวล3กันต่อดีกว่านะครับผมเลเวล3ก็จะมี Neo Venator นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเลเวล3ธาตุลมพลังโจมตี 1,500 ออกกระดาษนะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์ เลเวล3ตัวถัดมาครับผมกับ ชายแรปเตอร์นั่นเองครับผมตัวนี้พลังโจมตี 1,400 เลเวล3มีเอฟเฟกต์ออกกรรไกรนะครับผม เลเวล3ตัวถัดมาครับผมกับอัลโลซารัสนะครับผม ตัวนี้พลังโจมตี 1,200 นะครับผมเลเวล3ออกคอนธาตุลมนั่นเองมีเอฟเฟกต์ด้วยนะจ๊ะนี่ก็จะเป็นเลเวล3ที่ให้มา3แบบนะครับผม ต่อด้วยเลเวล4เลยนะครับผมเลเวล4ก็จะเป็นตัวหน้ากล่องใบหนึ่งด้วยกับตัวนี้นะครับผมอ่านว่า Afrovenator นะครับผม Afrovenator ไม่ใช่ทรงผม Afro ไม่ใช่นะครับผมก็จะพลังโจมตี 1,600 เลเวล4มีเอฟเฟกต์ออกกรรไกรนะครับผม เลเวล4ไปถัดมาก็จะมี Delta Dromius นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นพลังโจมตี 1,700 เลเวล4ออกกระดาษธาตุลมไม่มีเอฟเฟกต์เลเวล4ให้มา2แบบเท่านั้นครับผม มาดูเลเวล5บ้างดีกว่าเลเวล5ก็จะมีเซอราโดซอรัสนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเลเวล5พลังโจมตี 1,900 ออกกระดาษไม่มีเอฟเฟกต์ธาตุลมนะครับผม เลเวล5ไปถัดมานะครับผมก็จะมียูทาแรปเตอร์นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นพลังโจมตี 1,800 นะครับผม เลเวล5ออกกรรไกรแล้วก็มีเอฟเฟกต์ใบสุดท้ายครับผมซึ่งเป็น unit หน้ากล่องเลยเดี๋ยวขอที่นิดนึงกับตัวนี้เลยครับผม ชื่อว่า คาโนทอรัสนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเลเวล6พลังโจมตี 2,000 ออกค้อนแล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยซึ่งเอฟเฟกต์ตัวเนี้ยน่ากลัวมากๆดังนั้นคือใครอยากจะเล่น deck ธาตุลมแล้วก็แนะนำเปิด3กล่องแล้วก็ใส่ตัวเริ่มใส่ตัวเนี่ยตัวเนี้ยให้เต็มที่เลยเก่งมากๆครับผมนี่ก็คือจำนวนที่ให้มาทั้งหมดเท่านี้เองเลเวล1ให้มา3แบบเลเวล2ให้มา3แบบเลเวล3ให้มา3แบบเลเวล4ให้มา2แบบเลเวล5 2แบบและเลเวล6 1แบบนั่นเองครับผมดังนั้นแนะนำว่าเปิด3ดีกว่านะจ๊ะจะได้มีตัวเลือกมากยิ่งขึ้นเลเวล6จะมีให้ใส่นั่นเองครับผมนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของไดโนเสาร์ธาตุลมนั่นเอง1 2 3 4 5 6เดี๋ยวเราจะมาต่อที่ไดโนเสาร์ธาตุดินกันดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้าง ธาตุดินเดี๋ยวดูทีละตัวก่อนธาตุดินเลเวล1นะครับผมกับเวโลซอรัสตัวนี้เป็นพลังโจมตี 1,000 ธาตุดินเลเวล1นะครับผมออกค้อนด้วยใบแรก เลเวล1ใบที่2ครับผมกับทาราลูลัสนะครับผมตัวนี้ก็จะพลังโจมตี 1,000 เลเวล1มีเอฟเฟกต์ออกกระดาษนะครับผม เลเวล1ใบถัดมาครับผมก็จะเป็นชื่อว่ามิมมี่นะครับผม ก็จะพลังโจมตี 1,200 นะครับผมเลเวล1ออกกรรไกรไม่มีเอฟเฟกต์ถ้าเกิดใครสังเกตจะเริ่มเห็นแล้วอ๋อ ไดโนเสาร์ธาตุดินเนี่ยจะเป็นแนวพวกที่มีกระดองแข็งๆนะครับผมยืนสี่ขาอยู่บนพื้นนะครับผมอาจจะกินพืชซะส่วนใหญ่นะครับผมก็จะมีพวกสเตโกซอรัสบ้างอะไรพวกนี้ที่น่าจะรู้จักกันดีที่มีแผงหลังบ้างนะครับผมมีเกราะหนามบ้างแบบนี้ deck สไตล์ธาตุดินนั้นจะเน้นในเรื่องของการป้องกันตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไม่ตายนะครับผมมารับการโจมตีแทนหรือแม้แต่เมื่อเราบอกผ่านทำให้ฝ่ายตรงข้ามเสียเลือด2หน่วยโดยที่เราไม่ต้องโจมตีเลยซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแน่นหนาแล้วก็น่ากลัวมากครับผมคือเน้นความแน่นในการป้องกันนั่นเองคือตายยากนะครับผมถ้านอกจากจะตายยากแล้วเนี่ยถึงจะตีไม่แรงแต่เราก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเลือดลดได้นั่นเองครับผมแนวพลังป้องกันนั่นเอง มาดูเลเวล2กันต่อดีกว่าเลเวล2ใบแรกครับผมกับเล็กโซวีซอรัสนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเลเวล2พลังโจมตี 1,200 นะครับผมมีเอฟเฟกต์ด้วยออกค้อนนั่นเอง แล้วก็ผมมาดูเลเวล2ไปถัดมากับซอโลเพลต้านะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเลเวล2พลังโจมตี 1,100 มีเอฟเฟกต์แล้วก็ออกกระดาษนั่นเองสังเกตคือตระกูลไดโนเสาร์เผ่าธาตุดินเนี่ยจะพลังโจมตีไม่เยอะมากนะครับผมจะปกติมาตรฐานนั่นเอง เลเวล2นะครับผมใบถัดมาก็จะเป็น ทีเซนทอรัสนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเลเวล2พลังโจมตี 1,300 ไม่มีเอฟเฟกต์ออกกรรไกรนั่นเองนะครับผม มาดูเลเวล3กันต่อเลยดีกว่าเลเวล3ก็จะมีเคนโทรซอรัสนะครับผมพลังโจมตี 1,400 มีเอฟเฟกต์เลเวล3ออกค้อนนะครับผม เลเวล3ใบถัดมาครับผมกับแองคิโลซอรัสตัวนี้น่าจะรู้จักกันดีนะครับผมเห็นกันบ่อยมากตามการ์ตูนตามเกมต่างๆนะครับผมเป็นพลังโจมตี 1,500 ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมเลเวล3ออกกรรไกรนั่นเอง มาต่อกันที่เลเวล3ใบถัดมานะครับผมกับตัวนี้เลยโนโดซอรัสนะครับผมตัวนี้พลังโจมตี 1,300 เลเวล3มีเอฟเฟกต์แล้วก็ออกกระดาษด้วยสังเกตคือมันจะครบ 3 ท่าปล่อยยิงฉุบค้อนกรรไกรกระดาษทั้ง3เลเวลเลยมาดูเลเวล4กันต่อดีกว่าครับผมเลเวล4ก็จะมีตัวนี้กันโทเนียตัวนี้ก็จะเป็นเลเวล4พลังโจมตี 1,600 นะครับผมมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมแล้วก็ออกคอร์สนั่นเองก็โอเค เลเวล4ใบถัดมาครับผมกับเอ็ดมันโดเนียโอ้ตัวนี้สวยนะครับผมหลังสวยมากเลยตัวนี้ก็พลังโจมตี 1,700 ไม่มีเอฟเฟกต์เลเวล4ออกกรรไกรนั่นเองเลเวล4มีเท่านี้นะครับผมก็จะให้เลเวล4มา2ใบดูเลเวล5บ้างนะครับผมเลเวล5ใบแรกกับทราเคียตัวนี้เลเวล5พลังโจมตี 1,900 ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมออกกรรไกร เลเวล5ใบถัดมาครับผมก็จะเป็นสเตโกซอรัสซึ่งทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับผมก็น่าจะเห็นบ่อยๆเป็นตัวเด็ดๆเป็นตัวนั้นไหนตัวหนึ่งเลยพลังโจมตี 1,800 นะครับผมมีเอฟเฟกต์ด้วยเลเวล5ออกค้อนนั่นเอง และใบสุดท้ายครับผมกับเลเวล6นะครับผมก็คือตัวนี้เลยกับไซดาเนียนั่นเองตัวนี้เก่งเก่งมากครับผมเป็นเลเวล6พลังโจมตี 2,000 นะครับผมตามมาตรฐานเลเวล6อยู่แล้วมีเอฟเฟกต์ออกกระดาษนั่นเอง แล้วครับผมนี่ก็จะเป็น unit ทั้งหมดนะครับผมเป็นไดโนเสาร์ทั้งหมดของธาตุดินนั่นเองก็จะให้มาจำนวนเท่านี้นะครับผมก็รักใครชอบใช้เอาไปใช้กันได้นะจ๊ะ เอาแล้วครับผมนี่ก็จะเป็นไดโนเสาร์ทั้งหมดนั่นเอง1 2 1 2เก็บให้หมดก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเลี้ยงใหม่ก็ได้ คราวนี้ ไดโนเสาร์ไปแล้วเราจะมาดู skill การ์ดกันมาดีกว่าว่าในชุดนี้เนี่ยให้ skill อะไรมาบ้างนะครับผม ใบแรกเลยครับผมกับ Wind Power ตัวนี้ก็จะเป็น 400 ไม่ก็ 700 นั่นเองเดี๋ยวมาต้องดูเงื่อนไขนั่นเองครับผมนี่คือใบแรกไม่มีธาตุนะจ๊ะ skill ใบถัดมาครับผมกับ Final Fury ใบนี้คือ 200 ไม่ก็ 1,200 เยอะมากนะครับผมใบนี้ไม่ 200 ก็ 1,200 ถือว่าเยอะจริงๆรุนแรงมากๆเลยเป็นการ์ด skill ไม่มีธาตุนะครับผม skill ใบถัดมากับ Surprise Ally ใบนี้ก็จะเป็น 400 ธรรมดาใบนี้เคยมีใน Starter Set แล้วนะครับผมนี่ก็จะออกมาซ้ำอีกรอบหนึ่งนั่นเองก็ไม่มีธาตุเหมือนกัน skill ใบถัดมาครับผมกับ Battle Recharge นะครับผมอันนี้คือบวกแค่100เดียวก็จริงแต่ skill มันดีมากนะครับผมช่วยในการเรื่องของเพิ่มจำนวนครั้งในการโจมตีนั่นเองก็ไม่มีธาตุเหมือนกันแต่น่ากลัวครับผมน่ากลัว การ์ดใบถัดมาครับผมเป็น skill เหมือนกันกับ Sandstorm ใบนี้ก็จะบวก power 400 ไม่ก็ 700 ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของมันนั่นเองนะครับผม skill ใบถัดมากับ Stomping Hammer นั่นเองใบนี้ก็จะเป็น 500 ไม่ก็ 800 นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขไม่มีธาตุนั่นเอง skill ธรรมดาใบถัดมาครับผมนั่นก็คือ Atomic Bomb นั่นเอง นี่ก็จะเป็น 500 ไม่ก็ 800 เหมือนกันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนั่นเอง skill ใบถัดมาก็จะเป็น Earth Power อันนี้ก็จะเป็น 400 ไม่ก็ 700 นะครับผมขึ้นอยู่กับเงื่อนไขเหมือนเดิม มันจะมีพวกนี้มันเป็น 2 อย่างนี้จะเป็นเงื่อนไขซะส่วนใหญ่ คราวนี้นี่คือ skill ธรรมดานั่นก็บอกให้มา 2 4 6 8 มี skill ธรรมดาให้มา 8 ใบนั่นครับผมจริงๆดูข้างกล่องก็ได้แหละ คราวนี้มาถึง super skill บ้าง ซึ่ง super skill เนี่ยจะรุนแรงกว่าแน่นอนครับผม แต่จะมีเงื่อนไขในการใช้ยุ่งยาก บางทีอาจจะจำกัดธาตุจำกัดปล่อยยิงฉุบอย่างเงี้ยว่าจะต้องใช้กับไดโนเสาร์ธาตุดินเท่านั้น เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า อ่ะ ใบแรกเลยกับ super skill Earthquake ใบนี้ 1,000 นะครับผมพลังโจมตี 1,000 บวกถือว่าเยอะนะ เป็นค้อนนะครับผมแล้วก็ออกค้อนนะครับผมแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ธาตุดินแต่หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไม <coughs> super skill เนี่ยจะต้องมีสัญลักษณ์ ของธาตุกับสัญลักษณ์ของปล่อยยิงฉุบด้วย เดี๋ยวในอนาคตมันมีบทบาทแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน super skill ใบถัดมาครับผมกับนี่เลย Survival Instinct นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นบวก 300 เห็นพลังบวกแค่ 300น้อยๆอย่างนี้นะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงครับไอ้บวก 300น้อยๆอย่างนี้เนี่ยมันมีประโยชน์แน่นอน พวกพลังบวกน้อยๆเนี่ยแต่มันเป็น super skill มันจะเอาไว้เล่น combo ดีๆกับตัวอื่น เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องของคลิป skill แล้วกันนะจ๊ะ super skill ใบถัดมาครับผมกับนี่เลย Deep Canyon นั่นเองใบนี้ก็จะบวก 600 นะครับผมแล้วก็มีใช้อาจจะเป็นธาตุดินมาให้ด้วยแล้วก็ส่วนมากถ้าเกิดมันเป็นธาตุดินแล้วก็มักจะไปประยุกต์กับ skill ของไดโนเสาร์ธาตุดินได้นั่นเอง skill ใบถัดมาครับผมนี่เป็นธาตุลมนะครับผมกับ Rolling Tempest นะครับผมตัวนี้ก็บวกพลังแค่ 300 แต่บวกแค่ 300นี่แหละมันจะมี combo ดีๆมาแน่นอนนะครับผม super skill ใบถัดมาก็จะเป็นของธาตุลมละนะครับผมนี่ก็จะเป็นทอร์นาโดนะครับ Tornado Toss นะครับผมบวกถึง 1,000 เลยนะครับผม ก็จะเป็นมีกระดาษมาให้แล้วก็มีธาตุลมมาให้นั่นเองจริงๆแล้วเนี่ยไอใบเนี่ยไอพวกสัญลักษณ์เนี่ยบอกเลยแล้วกันว่ามันคือเหมือนกับไว้บอกเงื่อนไขนั่นเองอย่างเช่น skill เนี่ยบอกว่าใช้ได้เฉพาะไดโนเสาร์ธาตุลมที่มีสัญลักษณ์กระดาษเท่านั้นนะครับผมมันก็เลยมีธาตุลมแล้วก็สัญลักษณ์กระดาษมาให้เหมือนกับให้เราจำง่ายๆเลยอย่างใบเนี่ยโอเคใบเนี่ยก็อาจจะไม่มีผลแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้มันจะชัดเจนเลยอ๋อมันใช้กับธาตุลมกับกระดาษนะมันง่ายต่อผู้เล่นในการจำนั่นเองครับผมมันทำให้คนใช้เนี่ยจำได้ง่ายยิ่งขึ้นแต่ในอนาคตอาจจะมีลูกเล่นมากกว่านี้อีกก็ต้องดูกันต่อไปนะจ๊ะ super skill ใบถัดมาครับผมกับนี่เลย Ninja Attack นะครับผม Ninja Attack ก็จะเป็นแบบแนวแยกร่างโจมตีตามการ์ตูนนะก็จะเป็นพลังโจมตี 1,000 ก็จะเป็นกรรไกรกับธาตุลมนั่นเองครับผม super skill ใบถัดมากับ Laser Wind นั่นเองครับผม ก็จะเป็นพลังโจมตีบวก 1,000 อีกแล้ว มีสัญลักษณ์เป็นค้อนนะครับผมกับธาตุลม Super skill ใบถัดมาครับผมก็จะเป็น Whirlwind นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นบวก600นะแต่ skill น่าจะดีแน่นอนครับผมแล้วก็เป็นธาตุลมด้วยนั่นเอง super skill ใบถัดมาครับผมกับ Hurricane Strike อันนี้บวก900นะครับผมแล้วก็มีเงื่อนไขแน่นอนแล้วก็เป็นธาตุลมด้วยสมมติ super skill มีเงื่อนไขอยู่แล้วครับผมชัดเจนเลย super skill ใบถัดมาครับผมกับ Mo Attack อันนี้บวก 1,000 เลยนะเป็นกรรไกรธาตุดินนั่นเองก็น่าจะเอาไว้ใส่ธาตุดินที่เป็นกรรไกรแน่ๆเลย super skill ใบถัดมาครับผมกับ Sprite Arrow นี่ก็จะเป็นพลังโจมตี 1,000 นะครับผมออกกระดาษธาตุดินนั่นเอง super skill ใบถัดมาครับผมเป็นใบสุดท้ายแล้วนั่นก็คือ Boulder Crush นะครับผมบวก 900 ธาตุดินนั่นเองนี่ก็จะเป็น super skill ทั้ง 12 ใบที่มีให้เลือกใช้นะครับผมแต่นั่นก็คือมันจะเอาไป support พวกธาตุลมกับธาตุดินที่อยู่ในชุดนี้นั่นเองก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนั่นเองครับผมก็ถ้าเกิดซื้อเยอะๆเราก็จะมีตัวเลือกให้ใช้เยอะนั่นเองแต่จะซื้อกล่องเดียวมันก็เล่นได้นะครับผมเห็นแต่ว่าจะมีแค่อย่างละหนึ่งบางทีนี่มันเล่นยากนะครับผมคราวนี้ก็จะเหลือ character เหลือ character บ้าง character ในชุดนี้ให้มา2ใบครับผมใบแรกก็คือ Rex ON ตัวนี้นะเนี่ยมีซ้ำกับใน Starter Set คือ Starter Set ก็ให้ตัวนี้มามีชุดนี้ก็ให้มาอีกนะครับผมก็ดังนั้นนี่ก็หมายความว่าก็จะเป็นเอฟเฟกต์ทุกอย่างเหมือนกันเปี๊ยบเลยแต่เราเลือกใช้แค่ใบเดียวอยู่แล้วนั่นเองครับผมตัวนี้ก็จะเหมาะกับเอาไปประยุกต์กับ deck ลมนั่นเอง การ์ดใบถัดมาครับผมกับเอโตะนั่นเองครับผมตัวนี้ก็จะเป็นอีก unit หนึ่งที่เรียกได้ว่าเอามาใช้เล่นคู่กับธาตุดินนั่นเองเป็น character อีกใบหนึ่งครับผมที่เหมาะกับการเอามา support กับธาตุดินมากนะครับผมแต่เราจะไปประยุกต์ใช้กับอย่างอื่นก็นะยังไงก็แล้วแต่มันไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วนะครับผมเล่นให้มันคู่กันก็พอ character ก็จะให้มา2ใบนั่นเองครับผมก็เลือกใช้กันได้ตามใจชอบ สุดท้ายแล้วก็ผมก็จะเป็นการ์ด promo ที่แถมมาให้ในชุดนี้นะครับผมก็จะมีออกมาเป็นคู่หนึ่งนะครับผมอันนี้ก็ตารางการออกอากาศการ์ตูนนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นเรื่องของการวิธีการส่งต่างๆว่าส่งคูปองอันนี้ไปยังไงคูปองที่แถมในชุดนี้ก็จะเป็นของไดโนเสาร์ธาตุดินนั่นเองครับผมก็ค่อนข้างจะเก่งกันเลยทีเดียวหามากันให้ได้ครับผมด้านหลังก็จะเป็น ที่อยู่ชื่อเล่นนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต่างๆให้กรอกลงไปแล้วก็เอาไปส่งแลกคูปองนั่นเองวิธีการส่งแลกคูปองแล้วก็มีอย่างนี้ มีรายละเอียดตรงนี้ครบแล้วนะครับผมสามารถไปเช็คกันได้เลย ทั้งหมดนี้ก็ผมก็จะเป็นการรีวิว unit ต่างๆนะครับผมที่แถมมาให้ไดโนเสาร์ต่างๆการ์ด skill ต่างๆนะครับผมที่แถมมาให้ในชุดนี้เลยกับ การ์ดชุด Dinosaur King ในชุด base set หมายเลข1นั่นเองครับผมซึ่งจะเน้นที่ธาตุลมกับธาตุดินนั่นเองนะครับผมสำหรับ base set 2 3 ก็จะมีธาตุที่เหลืออีกแน่นอนก็จะเป็นกล่องหนึ่งมี2ธาตุใครรักชอบธาตุไหนใครชอบไดโนเสาร์สไตล์ไหนนะครับผมชอบไดโนเสาร์แบบตระกูล raptor อย่างเงี้ยนี่เลยแนะนำธาตุลมชอบไดโนเสาร์ตระกูลแบบที่เป็นแบบแนวป้องกันเยอะๆแนวแข็งๆก็เนี่ยแนะนำเลยครับผมกับ deck ดินชอบไทรเซราทอปชอบสามขาวก็ไปดูสายฟ้าชอบทีเล็กนะครับผมก็ไปดูธาตุไฟ ก็ไปดูกันต่อไปเรื่อยๆนั่นเองครับผมชอบตัวไหนก็เล่น clan นั้นเล่นเผ่านั้นนั่นเองครับผมไม่ใช่ clan ขออภัยเล่นท่านั้นนั่นเองสำหรับวันนี้พี่ชินกับการรีวิวคงต้องขอจบลงต่อเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปหน้านั้นก็จะมีรีวิวกันต่อแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะขอบคุณที่ติดตามนะครับผมติดตามไปเรื่อยๆนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย